สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของข้างบ้านกันสักนิดหนึ่งครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้างบ้านเขาก็มักจะมีประเด็นแล้วก็มีปัญหาแล้วก็มาส่งผลกระทบถึงประเทศไทยอย่างที่เราทราบนะครับว่าเวลามีอะไรเดือดร้อนเนี่ยทางไทยก็มักจะช่วยเหลือด้วยตามหลักมนุษยธรรมซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็เกินหลักมนุษยธรรมไปเป็นที่เรียบร้อยงบอะไรต่างๆนานาเนี่ยถ้าที่จำได้ก็คืออย่างทางเมียนมาที่เราไปช่วยเขาเนี่ยคือมันก็ทั้งมีทั้งเมียนมาทั้งกะเหรี่ยงอยู่ในประเทศเขาอะเก้าหมื่นล้านนะครับมันเหมือนกับทางงบงบหนึ่งกระทรวงเลยทีเดียวเราเสียเงินไปเยอะแยะมากมายอะไรประมาณนี้แล้วก็อีกฝั่งนึงเนี่ย ข้างบ้านเหมือนกัน <laughs> เศรษฐกิจไม่ดีหรือว่าอะไรต่างๆครับก็คนเนี่ยทะลักเข้ามาในประเทศไทยมันเป็นอะไรที่เราต้องรองรับความเดือดร้อนของทางเขาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่ารักษาพยาบาลแล้วพวกนี้เนี่ยเวลามาอยู่ก็ออกลูกออกหลานอีกไม่ได้ว่าจะรังเกียจเด็กหรือว่าอะไรนะครับเพราะเด็กเขาไม่รู้เรื่องแล้วแต่ว่าความตั้งใจของเป็นคนเป็นผู้ใหญ่เนี่ยอยากต้องการจะมีลูกในประเทศไทยแล้วก็ได้สวัสดิการพวกการเล่าเรียนการศึกษาคือการจะได้เป็นคนไทยมันไม่ได้นะครับแต่ว่าแน่นอนนะครับว่าในอนาคตถ้าเขาซิกแซกเขาก็สามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นเมียนมาหรือว่ากัมพูชาเนี่ยเขาพยายามกันมากๆด้วยที่เขาอาจจะไม่ได้บ่งบอกถึงเจตนาเขาแหละแต่ว่ามันมีนัยยะแฝงอยู่แล้วนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามไม่ว่าเขาจะได้เป็นหรือไม่ได้เป็นเนี่ยเราเสียค่ารักษาค่าเล่าค่าเล่าเรียนคือด้วยความเป็นเด็กเราก็ต้องจัดสถานศึกษาให้เขาอีกเยอะแยะมากมายเดือดร้อนนะครับคือมันก็สะท้อนให้เห็นว่าข้างบ้านเหมือนที่หลายๆคนพูดแหละว่าถ่วงความเจริญของประเทศไทยทำให้ประเทศไทยนะซึ่งจริงๆน่าจะพัฒนาหรืออะไรได้มากกว่านี้ได้มากกว่านี้นะครับก็ก็ต้องอยู่แบบนี้แหละแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าประเทศไทยมีนักการเมืองดีๆมันก็จะไวกว่านี้อีกคือมันสองต่อเลยนะครับก็คือถ้าเราไม่เอางบหรืออะไรไปให้ไปใช้จ่ายอะไรประมาณนี้เราก็เอางบไปทำอย่างอื่นให้กับทางเยาวชนไทยได้แล้วถ้าเกิดมีนักการเมืองดีๆประเทศเราก็จะเจริญกว่านี้ก็เหมือนที่ชาวต่างชาติเขาพูดนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีบางส่วนที่เจริญบางส่วนไม่เจริญกรุงเทพเนี่ยโอ้โหเจริญเหมือนประเทศที่พัฒนาแล้วเลยแต่ว่าในต่างจังหวัดก็ยังไม่ใช่พูดถึงเรื่องของความเดือดร้อนของทางข้างบ้านเขาเนี่ยโอ้โหมันก็แสดงให้เห็นว่าผู้นำของเขา ก็คือเห็นแก่ตัวจริงพยายามรักษาผลประโยชน์ของตัวเองมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ถึงขนาดว่าใช้โดรนปะทะกันแล้วนะครับโอ้โหไฮเทคสุดๆเลยไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยงหรือพม่าที่เขาปะทะกันอยู่แล้วตอนนี้เอาบินโดรนลุยใส่กันเลย ซึ่งจริงๆเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะสมานฉันท์กันไม่ได้หรอ <laughs> ให้มันแบบว่าจบๆไปลองมานั่งโต๊ะคุยกันนะครับว่าไหนๆก็อยู่ชาติเดียวกันมันก็อาจจะแบบว่า อ่าก็คือจะมาอ้างว่าเป็นเจ้าของดินแดนหรือว่าอะไรก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าอยู่กันแบบนี้แหละอ่าแต่อาจจะเป็นอะไรแบบนี้ลองมาตกลงกันดีๆว่าเออมา ก็คือมารวมชาติกันไปเลยแล้วก็แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าใครกลัวเสียเสียผลประโยชน์ก็ลองมาตกลงกันดีๆว่าใครจะเป็นผู้นำใครจะเป็นรองหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับหรือเลือกตั้งหรืออะไรให้มันเป็นที่เรียบร้อยอะไรต่างๆมันก็ไม่ลงตัวนะครับอย่างที่เห็นว่าเดือดร้อนกันถ้าเกิดว่าเขารวมประเทศกันได้เนี่ยปัญหาก็คงมาไม่ถึงเราเพราะว่าเวลามีปะทะกันเนี้ย คนของเขาไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยงหรืออะไรก็ตามส่วนใหญ่จะเป็นกะเหรี่ยงนะครับก็หนีมาตรงบริเวณชายแดนแต่ว่าเราก็ไม่ให้เข้านะครับก็ให้อยู่ตรงชายแดนนั่นแหละหรือหนักๆเข้าเนี่ยเดี๋ยวเขาก็แอบเข้าอีกมันเป็นอย่างนี้มันก็เป็นอย่างนี้เรื่อยๆแล้วคนที่รับภาระรับภาระเลยนะครับประเทศที่รับภาระก็คือประเทศไทยมันไม่จบไม่ไม่สิ้นนะครับเนี่ยล่าสุดอย่างเมื่อวานก็มีข่าวว่าบินโดรนปะทะกันแล้วไม่ว่าจะเป็นเมียนมาส่งโดรนไปปะทะกะเหรี่ยงกะเหรี่ยงก็ส่งโดรนไปโจมตีเมียนมาเช่นกัน ก็เนี่ยแหละครับเงินที่ใช้จ่ายในการซื้ออาวุธสงครามพวกนี้เอาไปพัฒนาประเทศตัวเองไม่ดีกว่าเหรอแบ่งเป็นส่วนๆหรืออาจจะแยกประเทศก็แยกกันไปเลยถ้าจะรวมประเทศก็รวมกันแล้วก็ให้มันสมานฉันท์คือมันแสดงเห็นได้ชัดนะครับว่า ต่างฝ่ายต่างแสดงความเป็นเจ้าของไม่ยอมเสียผลประโยชน์อะไรต่างๆนานาแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ไทยก็เดือดร้อนเช่นกัน ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ